สอนของพระพุทธเจ้า มาพบปะกับท่านอีกเช่นเคย วันนี้เป็นวันที่ 4 ของเดือนตุลาคมปี 2565 นะวันนี้เรามาศึกษาสืบเนื่องจากเมื่อวาน ซึ่งพระองค์ได้ทรงตรัสเรื่อง มุมทุกข์น้อยหนึ่งที่พระองค์ไม่มีนะ ก็ได้อธิบายไปจนถึงการที่ เตือนสติพราหมณ์ว่ามีบุตรมีทรัพย์ข้าวของเงินทอง นะ เลือกสวนไร่นาเหล่านั้นมันเป็นความทุกข์ นะแต่พระองค์ไม่มีพระองค์จึงไม่ทุกข์ แต่ตรงนี้โยมก็ต้องกลับไปดูให้ดีเดี๋ยวจะบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ ไม่ต้องมีทรัพย์สินอะไรเลย มีแต่บาตรจีวรอย่างพระมันก็ไม่ใช่ในความหมายตัวนี้ก็ มองเห็นถึงความที่ทุกข์เพราะเราไปยึดมั่น โยมจะอยู่เป็นผู้ครองเรือนก็สามารถวางความยึดมั่นตัวนี้ได้ เมื่อเห็นถูกต้องนะ อาตมาว่าโยมอยู่ครองเรือนเนี่ยทุกข์เหล่านี้มันเสียดแทงตลอด แต่เมื่อโยมได้ทราบได้ศึกษาวิธีออกจากทุกข์ทำแบบพุทธเจ้าแล้วโยมจะเบื่อหน่ายไปเอง อันนี้เมื่อเราเบื่อหน่าย มันก็จะพ้นทุกข์แต่ถ้าเรายังไม่เบื่อหน่ายยังเพลินอยู่ มันก็ไม่สิ้นราคะนะมันก็ยังพอใจยัง กำหนัดยินดีแล้วก็ไปตัณหาไปอุปทานอยู่อย่างนี้ นะทรงอุปมาว่า เมื่อ เราอยากจะดับไฟเนี่ยเหมือนตะเกียง แล้วก็มีใส่น้ำมัน เราอยากจะดับไฟแต่เรายังเปลี่ยนไส้ตะเกียงอยู่ยังเติมน้ำมันอยู่ไฟก็ไม่ดับนะแต่ตราบใดก็ตาม นะปล่อยให้ไส้น้ำมันไส้ ตะเกียงนั้นแล้วก็ไม่เติมน้ำมันมันก็จะหมด หลายเรื่องเรา ไม่ใช่หลักอย่างนี้เดี๋ยวเราใช้หลักที่เป็นการเพิ่มเข้าไป ที่พระองค์ทรงตรัสว่าเพิ่มทุกข์นั่นเองการมีบุตรมีภรรยามีทรัพย์สินเงินทองมันเป็นการเพิ่มทุกข์ ถ้ามองสำหรับของผู้ สันโดษมักน้อยนะแต่สำหรับผู้อยู่ครองเรือนก็ต้องเป็นอย่างนั้น อย่างนี้เมื่อมีทุกข์อย่างนี้แล้วจะทำยังไงให้ออกจากทุกข์นะพระเจ้าทรงสอนวิธีไว้หมดเลย ก็คือละความเพลินละความพอใจในสิ่งเหล่านั้นก็เห็นตามความเป็นจริง เมื่อสิ่งใดก็ตามมีเกิดขึ้นทั้งอยู่แล้วก็ดับไป วันนี้เรามาศึกษาในประเด็นนี้จากหนังสือพุทธพจน์หมวดธรรมเล่มที่ 9 พูดถึงสิ้นนันทิก็สิ้นราคะ มีบทสวดนะ สัมมาปัสสังนิพพินทตินะเมื่อเห็นถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย เราเห็นการเกิดการแก่การเจ็บการตายนะเห็นบ่อยๆๆมันเบื่อหน่ายนะ <coughs> ในพระสูตรนี้ พระองค์ทรงตรัสว่าสัมมาปัสสังนิพพินทติเมื่อเห็น อยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย นันทิขยาราคะขโยเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ ราคะขยานันทิขโยเพราะความสิ้นไปแห่ง ราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ นันทิราคะขยาจิตตังวิสุวิมุตตันติวุจจติ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะ กล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ก็เมื่อเราเห็นอย่างนี้ถูกต้องแล้วจะเบื่อหน่ายเอง โดยเฉพาะธรรมชาติของจิตเนี่ย สวดมนต์มันก็คิดโยม นั่งมันก็คิดนอนมันก็คิด จิตนี่ไม่ฟังความนะไม่ค่อยอยู่กับตัวเอง ที่พระเจ้าว่าจิตนี่มันเป็นระหุปริวัติมันรวดเร็วมาก มันไปเกาะไปติดอยู่กับสิ่งที่มันชอบนะแล้วก็มันก็เพลินอยู่ตรงนั้นนะ ไม่ค่อยอยู่กับลมอยู่กับกายนะ ยิ่งชาวบ้านทั้งหลายญาติโยมทั้งหลายก็ไปเกาะอยู่กับสิ่งเหล่านี้แหละ เพลินอยู่กับสิ่งนั้น เพลินกับบุตรกับภรรยากับทรัพย์สินเงินทองกับกิจการงานกับอะไรต่างๆมันเพลินนะ เพลินเพราะความพอใจนั่นเองนะ หลายคนก็ บอกว่าบวชนี้สบายนะโอ้ยบวชพระนี่สบาย นะไม่ต้องมีเหย้ามีเรือนบ้านไม่ต้องเช่าข้าวไม่ต้องซื้อนะ แต่ก็ไม่มีใครมาบวช เห็นไหมฮะผู้ที่จะบวชต้องหนึ่งใจเด็ดนะต้องสละความสุขที่เรียกว่า เป็นราคะเป็นนันทิออกนะมันถึงจะบวชพระได้ ถ้าญาติโยมทั้งหลายสละตรงนี้ไม่ได้บวชไม่ได้ คำพูดที่เขาพูดว่าพระบวชสบายก็เป็นคำพูดเปล่าๆปี้ๆเพราะเขาไม่ได้มาบวช คนไม่เคยเป็นนักบวชจะรู้ว่าการเป็นอยู่ของนักบวชสุขสบายหรือว่าเป็นไปเพื่อการบำเพ็ญตบะเป็นไปเพื่อขัดเกลา เป็นไปเพื่อทำความเพียรหรือเป็นไปเพื่อสร้างบารมี แต่มาบวชแล้วจะรู้เพราะการบวชเป็นการสร้างบารมี นะเป็นการฝึก เผากิเลสความรู้สึกนึกคิดฝึก เผา ราคะโทสะโมหะมันเป็นไปอย่างนี้นะ ฉะนั้นคนหลายคนก็พูดได้อยู่ว่าเป็นพระสบายแต่ว่า ถ้ามันสบายจริง แล้วก็ทำไมคนถึงไม่บวชกันเยอะล่ะ นะบวชไม่บวชน้อยนะ อันนี้แหละต้องกลับไปดูว่าเรานั้นเบื่อหน่ายหรือยังกับสิ่งที่ เรียกว่าเป็นนันทิคือความเพลินราคะคือความ กำหนัดยินดีพอใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะนั้นอย่างเงี้ย ทีนี้การบวชก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะละได้หมดแต่มันก็ต้องฝึกเพียร ภาคเพียรนะ ใช้การเวลาไปด้วยฝึกปฏิบัติไปด้วย ในสิ่งที่เป็นผัสสะที่พอใจในเรื่องของราคะความกำหนัดยินดี ในกามคุณทั้งห้ามันก็ค่อยลดไป พอเห็นแล้วมันมีโทษมากมันมีคุณน้อยอย่างเงี้ย แล้วก็ละความเพลินในจิต เพลินปรุงแต่งอย่างโน้นอย่างนี้นะซึ่ง ก็เคยมีเรื่องเล่าไว้ <coughs> นะผู้เฒ่าผู้แก่หรือ ครูบาอาจารย์รุ่นเก่าๆก็เล่าว่าพระภิกษุเมื่อบวชเข้ามา ได้ 2-3 พรรษา จิตใจเริ่มสงบก็เริ่มคิด นู่นคิดนี่นะไปเห็นจอมปลวกก็คิดว่าจอมปลวกนี้ปลูกพริกได้นะไปเห็น ไม้มันคดไม้มันงอโอ้ทำง่อนไถก็ได้ ไปเห็นอะไรก็คิดเป็นเรื่องอาชีพคิดเป็นเรื่องที่จะทำมาหากินอย่างมีความสุขได้อย่างเนี้ย นะปรุงแต่งคิดไป แต่สึกไปก็ทำไม่ได้หรอกอย่างที่คิดนะนั่นมันเป็นความคิดอย่างเงี้ย ดังนั้นในสภาวะของความเป็นจริงกับสภาวะของความเป็น ของความคิดเนี่ยโยมต้องแยกออกให้ได้ ความคิดมันก็เป็นไปธรรมชาติอย่างนี้แหละมันเร็วบางทีเราไม่มีสติอยู่กับลมอยู่กับกายเนี่ยจับมันไม่ทันมันไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปนู่นไปนี่อย่างเงี้ย พระเจ้าทรงเห็นอย่างนี้ก็ทรงตรัสว่าเมื่อมันคิดก็รู้ว่ามันคิดแล้วก็รีบทิ้งความเพลินตรงนั้นแล้วก็มาอยู่กับลมอยู่กับกาย นั้นบทธรรมที่พระเจ้าว่าสั้นและง่ายก็คือละนันทิความเพลิน ก็พ้นทุกข์ แล้วก็เห็นความคิดนี้โอ้น่าเบื่อหน่ายเดี๋ยวคิดอย่างนู้นคิดอย่างนี้ปรุงแต่งไปอย่างนู้นอย่างนี้ก็มันก็เป็นความคิดแต่ อย่างเงี้ยพระเจ้าว่าเมื่อเรารู้ตามความเป็นจริงเห็นอยู่อย่างนี้ เราก็ละความเพลินที่พอใจในความคิดนั้นก็กลับมาอยู่กับลมอยู่กับกายนะ การสมาทานให้จิตอยู่กับลมอยู่กับกายไม่ใช่อุปทานนะเป็นการสมาทานเหมือนกัน การสมาทานศีลเนี่ยไม่ใช่เป็นอุปทานถ้าเราเข้าใจสมาทานศีล สมาทานเพื่อเป็นเครื่องดำเนินให้ถึงความ สงบทั้งกายวาจา และเข้าเป็นบาทฐานถึงสมาธินะ การที่เรียกว่าอุปทานกับสมาทานมันต่างกันการสมาทานศีลไม่ใช่เป็นอุปทานนะ เหมือนการสมาทานที่จะให้จิตอยู่กับลมอยู่กับกายก็ไม่ใช่อุปทานแต่เป็นการสมาทาน อย่างเวลาจะนั่งสมาธิก็ต้องฝึก เอาสมาทานก่อนขอให้ ข้าพเจ้าจะตั้งจิตไว้ที่ลมหายใจเข้าออก ร้อยหนและพันหน หมื่นหนและแสนหนหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้นะ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปอย่างเงี้ยเนี่ยจะเป็นสมาทานไม่ได้จัดว่าเป็นอุปทาน เพราะเพื่อให้จิตนั้น มันไปเกาะนู่นเกาะนี่เราก็ทิ้งความเพลินตรงนั้นแล้วกลับมาอยู่กับลมอย่างเงี้ย เมื่อเราทำได้อย่างนี้เราจะเห็นตามความเป็นจริงถูกต้อง แล้วก็เบื่อหน่ายเมื่อเบื่อหน่ายจิตก็พ้นทุกข์เมื่อจิตพ้นทุกข์จิตก็ นิพพานนะอันนี้เอาเรื่องของจิตเลยโดยตรง จิตเราที่มันทุกข์เพราะเราไปเกาะกับความพอใจกับความเพลินนั่นเองนะ ก็หวังว่าท่านทั้งหลายคงจะเข้าใจบทธรรมสั้นๆที่พุทธเจ้าว่าเนี่ยละนันทิคือความเพลินก็พ้นทุกข์ เราก็ต้องกลับไปดูนันทิซึ่งแปลว่าความเพลินเพลินในไหน พระเจ้าว่าเพลินในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะ อันนี้เป็นกามคุณของโลกนะ จิตนี้เมื่อมันจะเพลินจะสุขก็ไปสุขกับกามคุณของโลกอยู่ตรงนี้ ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะนะมันเพลินอยู่อย่างนี้ เมื่อเรามีสติรู้ทันก็ละความเพลินมันก็พ้นทุกข์เนี่ย เหมือนโยมบางคนได้ยินเสียงมาเข้าตำหนิตีเตียนตัวเองก็คิด อาฆาตเครียดแค้นก็ทุกข์ทั้งคืนอย่างเงี้ยแล้วเพลินในทุกข์นะ พระเจ้าเอาทิ้งไปทิ้งไปนี้เป็นเรื่องไม่ดีมันเป็นขยะ มันเป็นเหมือนอุจจาระปัสสาวะถ้ายังปล่อยให้อยู่กับตัวเองติดที่เท้าที่มือมันก็เหม็นเนี่ย ก็รีบทิ้งรีบล้างออกไปด้วยการเจริญอานาปานสติ เมื่อเจริญอานาปานสติเสมอเสมอ รักก็ไม่รักเกลียดก็ไม่เกลียดอย่างเงี้ยมันจะเกิดเป็นมรรคเป็นผลเป็นธรรมที่ทำให้โยมพ้นทุกข์ อย่าลืมนะพุทธศาสนาเนี่ยที่บังเกิดขึ้นมาในโลกเพื่อสอนให้คนพ้นทุกข์ จากการที่คนเนี่ยจมอยู่กับทุกข์เป็นปริวัติสี่เนี่ย คือทุกข์อยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารทุกข์อยู่แค่นี้วนอยู่อย่างนี้ นะแต่พระเจ้าทรงมาเกิดเป็นมนุษย์แล้วก็บอกให้ออกจากทุกข์นี้ได้นะด้วยการออกจากปริวัติสี่ ออกยังไงก็ออกจากการละความพอใจละความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ทั้งห้านั่นเอง เมื่อระวัง ความพอใจออกไปได้มันก็พ้นทุกข์ไปโดยปริยายอย่างเงี้ย เนี่ยพระเจ้าสอนเรื่องทุกข์แล้วก็วิธีออกจากทุกข์ แต่พูดอย่างนี้โยมอาจจะไม่เข้าใจแต่ว่า อะไรสักอย่างหนึ่งมันเกิดขึ้นซ้ำๆซากๆเป็นเรื่อง ที่เห็นถูกต้องแล้วเบื่อหน่ายเหมือนคนป่วยเนี่ย เดี๋ยวก็ป่วยอีกแล้ว เดี๋ยวก็ป่วยอีกแล้วโอ้ยเบื่อหน่ายซ้ำๆซากๆเบื่อกายนี่มันป่วยอย่างเงี้ยคนก็เบื่อกายอย่างนั้นนะ โอ้ป่วยเดี๋ยวก็อีกเป็นโน่นเป็นนี่อย่างเงี้ยมันก็น่าเบื่อหน่ายนะกายเนี่ย เพราะมัน ไม่คงที่ไม่ยั่งยืน ก็เป็นไปตามเรื่องนะโลกของคนหนุ่มโลกของเด็กน้อยโลกของคนหนุ่มโลกของคนกลางคนโลกของคนแก่มันก็มีโลกของประจำตัวของขันธ์อย่างนี้อย่างเงี้ย เห็นแล้วก็เบื่อหน่ายเหมือนกันเดี๋ยวก็เป็นหวัดเดี๋ยวก็เป็นไข้เดี๋ยวก็เป็นปวดท้องเดี๋ยวก็เป็นปวดหัว เดี๋ยวก็กินอาหารแล้วไม่อร่อยกินอาหารอร่อยเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ยแล้วโอ้ยบางทีน่าเบื่อหน่ายอย่างเงี้ย มันกินอาหารสามเวลา เช้าก็เอาอีกละเที่ยงก็เอาอีกละเย็นก็เอาอีกละก่อนจะนอนเอาอีกรอบนึงอย่างเงี้ยโอ้ยน่าเบื่อหน่ายนะ อันเนี้ยเราเห็นถูกต้องแล้วก็จะเบื่อหน่ายเอาแต่พอดีอย่างเงี้ย นั้นช่วงตอนอาหารดีที่สุดคือช่วงเช้าเนี่ยตั้งแต่9ถึง11โมงไปถึงเที่ยงได้ หลังจากนั้นไปก็ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรกับร่างกายนะ ยกเว้นแต่คนทำงานนะคนทำงานใช้กำลังก็อาจจะต้องเพิ่มเข้าไปอย่างเงี้ย โดยเฉพาะอาหารตอนเย็นก็ไม่ดีพุทธเจ้าว่าฉันน้อยอายุจะยืนฉันมากอายุจะสั้น การกินอาหารเนี่ยเป็นที่มาของโรคแล้วก็เป็นเพลินสนุกสนานกับการกินกินแล้วก็เป็นโรคอย่างเงี้ย เมื่อเรารู้อย่างนี้มันก็น่าเบื่อหน่ายการกินอาหารมันก็น่าเบื่อหน่าย นะก็เดี๋ยวก็ต้องแปรงฟันต้องบ้วนปากต้องกินไปแล้วไม่ขับถ่ายก็ลำบากอีกอย่างเงี้ยมันมาเราเห็นถูกต้องแล้วก็กินแต่พอดีอย่างเงี้ย ก็หวังว่าท่านทั้งหลายคงจะเข้าใจยิ่งยิ่งขึ้นละความเพลินเพลินในไหนเพลินที่ตาที่หูที่จมูก ที่ลิ้นที่กายนี่นะ ในกามคุณทั้งห้า เมื่อเราเห็นโอ้ยมันก็ซ้ำๆซากๆอย่างนี้เหมือนโยมดูละครนะถ้าโยมเข้าใจบทละครที่ถูกต้องแล้วโอ้ยซ้ำๆซากๆเรื่องเดิม ชีวิตเราก็เป็นอย่างนี้แหละซ้ำๆซากๆเดี๋ยวก็เป็นเด็กเดี๋ยวก็เป็นผู้ใหญ่ เดี๋ยวเป็นคนแก่เป็นคนเจ็บเป็นคนตายเป็นอย่างนี้ดูแล้วซ้ำๆซากๆนะผู้เจ้านี่แหละออกไม่ได้แต่ผู้เจ้ามาทรงแสดงวิธีออกจากทุกข์ ด้วยการวางความพอใจในสิ่งนั้นนะละความเพลินในสิ่งนั้น ก็พ้นทุกข์นะ ขอโมทนากับท่านที่โพสต์เข้ามา วันนี้มีอยู่3ท่านด้วยกันนะ ก็ในตัวแชทบอร์ดว่ามี5นะ แต่โชว์ขึ้นมาอยู่3ท่านนะก็ขอให้ท่านทั้งหลาย นำวิธีนี้ไปใช้ เห็นมันถูกต้องแล้วเบื่อหน่ายเองแหละ นะ ละนันทิคือความเพลินก็พ้นทุกข์ ขอโมทนาขอเจริญพร